บุญที่ได้มาพบมาบรรจบด้วยแรงบุญญาบารมีดวงนี้ที่การุณมาเกื้อ,อน,นุนโดยเมตตา วันป้าเปิดกำเนิดแห่งบุญคุณเป็นต้นบุญพระคุณที่นำพาใสสยายตามอันิดๆใสของสรัทธาญาติโยมเรารวมได้บริจาคมาแล้วก็ต้องถวายให้มันถูกต้องตำลองของธรรมถ้าเราไม่ได้ถวายมันก็บุญนั้นมันก็จะจางหายไป วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญบุญสนอันทิ่งใหญ่ดพสารเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวโยมเราอาจจะไม่เคยทำอะไรไว้ในวงศาสนาแต่ครั้งนี้คุณโยมได้ทำอะไรไว้อย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนเอาสร้างวิมานไว้บนบนสวรรค์โยมคุณโยมดับขันไปตายไปคุณโยมก็ไปอยู่ในวีมานแบบนี้แหละจะมีธาตุบริวารทังหลายปกป้องโยมเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นพวจริงโยม ถ้าคนปฏิบัติธรรมรู้แจ้งเห็นจริงผู้ใดเข้าเห็นธรรมผู้นั้นจะเห็นพุทธเจ้าเพราะนั้นอยากให้คุณโยมเนี่ยตั้งอกตั้งใจปล่อยจิตใจปล่อยวางลงความทุกข์ั้างไหนทศวงมันมีมันมีทุกทุกวันหลวงพ่อสุกมันน้อยแต่ว่าควงสุกมันมีแค่ชั่้ประเดี๋ยวแต่ว่าควงพ่อสุกมันมีทุกวันหลวงข้ามาหาเราทุกทุกวันไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งจบไปเรื่องหนึ่งมา พราะอนั้นแล้ววันนี้อาไรมาก็ขอพระบุตรเจ้าได้มาพ้อมเพียงกันเพื่อมาเป็นสักขีพยานให้กับคุณโยมนรินทร์รและคุณโยมนัตนาและสาธุชนคนใจบุญเพื่อสายบญสายทานสายน้ำสายยานสายบาณะสายยานสายสาธารณะที่เดินทางบริบาลนี้เรื่องของพญาน,นาคทั้งหลายทั้งปวงก,ก็ขอบุญ กุศลที่จกได้สร้างได้ทำมาแต่สร้างนี้หรือแต่สร้างนีดก็ดีในภพนี้ก็ดีหรือตัวธรรมาภาพได้บวชมาเพนเพียนมา2 5พรรษาได้มาสร้างวัดสถานแห่งนี้หากข้าพเจา้ามีชาใดชาหนึ่งหรือชาหนึ่งชา 2, 3, สชาสก็ขอบุญบารมีให้กับคุณโรมประสบความสำเร็จในชีวิตปัรถนาสิ่งใดก็เป็นปไปได้ซ้อปดยกอเพื่อทำ สชีพการสิในใดแล้วสมบูรณ์มากปรารถนาเอวังก็มีด้วยประการนัสน่สี่สาธุอันดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณโยมอ่นเรนทรจุดทูปจุดเทียนรงนั้นจุด,ด,ดตัวน้าอภิดต้องคิธางก่อนโอ้ นาสาพาสวัสดีภระวันตุเตตานาศสินรับสินรับพรกันวันนี้เป็นวันมหาหมาคงคลอันยิ่งใหญ่วันที่9เดือน9ขึ้นเดือนหนึ่งเป็นตกกับวันจันทร์ดีเป็นวันดีเดือนดีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมาประบวันนี้ปกติก็จวายจะตั้งแต่ทาวิธีถวายมานานแล้ววันนี้เป็นวันดีมากที่สุดคือเดือนธันวาคมเป็นวันเราทําคมดีให้กับพ่อแม่เราหรือพ่อแม่เราดับคันไปสู่โลกไปใหม่ไปเราก็ทิศฐานแผ่จิตแผ่บุศุไปให้โยมด้วยจิตเราเลือดเราก้อนอน,นี้ที่มาทําบุญก็แผ่ไปสารไปถึงผู้มีประการคุณเราได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะได้ว่าตามมาตลอดนะโยมพร้อมเพลียงกันว่าตามพระนรคแก่ไปย์พุทธังอาภีปุสยามาอิมินาสกาเรนะธัมมังอาภีปุสยามาอารังสัมมาสัมพุทธ สิงนลปรนาโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติยมปีธรรมังสนานังกัามิตัติยมปีตสำคังสนานังกัามิติสนานะขมนังนิทิตังปานาทิปาตาเวรมณีสิขาปะังสมาธิามิอธินาธานา เวลาิสิกะปัตังสมาทิามิกาเมสุมิชฌาราเวลาณีสิกปัตังสมาิามิาเมสุมิาลาเานิสิะังสมาธิามิมุสาวาทาเวลานีสิกะปัตังสมาทิามิ इंच सिखा पथा शीलन सुख तिजति शीलेन पोक संथा शीलेन भूति सीरा शोथा อดับต่อไปโยมจะได้กล่าวํำถวายผ้าป่าสามัคคีถวายผ้าป่าสามาคัคคีเสร็จแล้วทางภาคก็จะได้ราตนาธรรมเพื่อจะอัญเชิญเหล่าเทว,ททวาทั้งหลายลงมาเสริมบาร,รมีส่วนสะดอเคาะลบเคาะกำลังวันวันจันจนถึงบนเสาส่วนธรรมแห่งนี้ ให้ร่มเย็นวันคืนอีกครั้งแผ่นพื้นทรณีที่เห็นงามโดดเด่นให้เป็นศูนย์กลางแห่งธรรมงามโดดเด่นให้เป็นศูนย์กลางที่เป็น